สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวตอนนี้เคลิ้มมาอยู่กันที่ถนนคนเดินเพชรบุรีนะครับวันนี้เคลิ้มจะพามาล่องเรือครับล่องเรือชมแม่น้ำเพชรนะครับก็มีทุกวันเสาร์ครับ นี่ครับเรามาถึงแล้วครับนี่ครับก็มีที่นั่งเรือนะครับก็ชมแม่น้ำเพชรคนละยี่สิบบาทครับนี่ครับ นี่ครับ คนละยี่สิบบาทเท่านั้นครับแล้วก็นี่คือบนได ลงไปแม่น้ำเพชรนะครับนี่ครับ นี่ นี่ครับโหพระอาทิตย์กำลังตกสวยเลยครับนี่ครับอ๋อแล้วก็ใส่เสื้อชูชีพ
ครับ
นี่ครับ
วันวันนี้พานั่งโล่งๆหน่อยครับสักวัน
เพื่อความปลอดภัยชมบรรยากาศตลาดริมน้ำเพชรบุรีเราค่ะ
ได้ครับชอบเลยครับ นี่แหละครับ
ค่ะ
ค่าลงเรือก็คนละยี่สิบบาทครับ
ใช่ครับ
เออไปกลับประมาณกี่นาทีได้ครับ
สิบสิบห้านาที
ประมาณสิบ สิบนาที
สิบถึงสิบห้านาทีอ๋อแล้วก็พาล่องไปตรงไหนมาครับ
ไปถึงสะพานจอมเกล้าครับ
อ๋อไปถึงสะพานจอมเกล้าเหรอครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ แล้วเรือลำหนึ่งนั่งได้กี่คนครับ
ก็ประมาณ
ห้า
เอาห้าถึงหกคนนะ
อืมแล้วก็ต้องใส่เสื้อชูชีพไว้ตลอดครับไปครับออกนั่งเรือไป
ครับ เอาปลอดภัย
เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะพาไปสวนชมพู่นะครับ
กับเคลิ้มครับ อ๋อ อนาคตเหรอฮะ
ใช่ไม่ใช่อีกชมพู่ออกครับชมพู่เพชรนะครับ
อ๋อถ้าเกิดว่าหน้าหน้าชมพู่ก็จะเป็นพาไปเที่ยวสวนชมพู่ด้วย
ใช่ครับแต่ต้องเป็นนอกรอบนะครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
มาติดต่อครับเพราะว่าใช่ครับที่สวนเราทำชมพู่ครับ
อ๋อต้องติดต่อมาเอง อ๋อนี่ครับน้องแนะนำดีมากครับ
เดี๋ยวประมาณธันวาก็เริ่มไปได้
นั่งเรือกันครับ
บ้านแหลมไปได้
โอ้ย
บ้านแหลมบางละมุงไปได้หมด
นี่ครับ
บ้านแหลมถ้าบ้านแหลมก็อยู่ประมาณ
วันนี้ก็มากับลุงป๋อคนขายหอยครับแล้วก็ที่นี่เพชรบุรีครับ
ครับผม
ที่นี่เป็นบุรี
นี่ครับ
ก็
แล้วนั่งเรือนี้ก็ทุกวันเสาร์
มันมี ทุกวันเสาร์ครับ
นี่ครับทุกวันเสาร์นะครับก็คนละยี่สิบบาทครับก็ช่วงเวลาไหนบ้างครับ
ช่วงเวลาประมาณสักสี่โมงครึ่งถึงประมาณหนึ่งทุ่ม
หกโมง
อ๋อ
ครึ่ง
คือคือถ้ามืดเราก็เราก็ต้องต้องหยุดแหละเพราะว่าเราเราดูเรื่องความปลอดภัยเพราะช่วงนี้หน้าหนาว
อ๋อหยุดแล้วจ้ะ อ่า
มันจะเริ่มเข้าหน้าหนาวทีเนี้ยพระอาทิตย์จะตกตกเร็ว
ครับ อืมออกลุยไปกับเคิร์มครับนี่ครับ อืม
บอกบางน้อยเลย
แสงแดดแผดเผาลงสายนาทีร้อนจนวารีละเหยเป็นไอละอองลอยใสไปไกลแสนไกล อนูเล็กๆอยู่บนฟ้าใหญ่แอบซ่อนความหมายเหนือจินตนาจากพื้นสู่ฟ้าลงมาเป็นหยาดฝน ไม่ต่างจากใจของคน บินร่อนไปไกลแสนไกล แต่มีจุดหมายปลายทางตอนสุดท้ายคือกลับไปยังที่เคยจากมา หยาดฝนโปรยปลายเพื่อกลับไปเป็นสายนาที ฮ่า ฮ่า ความสุขเล็กๆบางทีก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่
นี่ครับเราก็ ขับลงมาถึงอะไรนะขอตรงสะพานพระพาชัยนะ นี่ครับแล้วก็จะเลี้ยวเรือกลับไปณจุดเดิมครับนี่ครับ
เล็กๆละอองธุลีปลิวไปไม่มีจุดหมายใดๆแต่ดินใช่ไหมที่ใจอยากไป ฮ่า ฮ่า หยาดฝนโปรยปลายเพื่อกลับไปเป็นสายนาที ฮ่า ฮ่า ความสุขเล็กๆบางทีก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่อยู่ไกล เป็นฝุ่นเล็กๆละอองธุลีปลิวไปไม่มีจุด
นี่ครับก็คือความสวยงามของแม่น้ำเพชรนะครับโหงดงามมากครับ
ให้เรือจอดสนิทก่อนนะคะ
นี่ครับยี่สิบบาทโอ้โหได้ชมความงามของเมืองเพชรบุรีบ้านเราครับ นี่ครับ
เราเอาเราเน้นกิจกรรม <laughs> ทุกวันเสาร์ครับ
นี่ครับ นี่เลยครับทุกวันเสาร์ เวลาสี่โมงครึ่งถึงหกโมงครึ่ง
สี่โมงครึ่ง อ่าเนี่ยประมาณนั้น
อ่านี่แหละครับ นี่แหละครับความสวยงามของ แม่น้ำเพชรของเราครับนี่ครับ โอเคครับวันนี้เคิร์มก็พามานั่งเรือชมความงดงามของแม่น้ำเพชรบุรีบ้านเราครับนี่ครับสวยงามตามท้องเรื่องครับวันนี้ก็สวัสดีครับ